ตะลุยกินที่เกียวโตกับตลาด Nishiki แบบชีวิตดีๆ
おはよう、トキオ、こんにちは、すみません、I foreigner. I don't speak Japanese, but I love 青い空。 When you say わかりました I say 日立、トヨタ、川崎、ニテンドー、キヤノン、ソニー。
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ตลาด Nishiki แล้วค่ะ แต่ก่อนจะไปตะลุยกินเนี่ยเราอยู่ที่หน้าศาลเจ้า Nishiki เทนมังกุนะคะ ก็เดี๋ยวจะเข้าไปไหว้ขอพรก่อนให้แบบชีวิตดีๆนึกออกปะมาจุดเด่นของศาลเจ้านี้นะคะ ก็คือคนส่วนใหญ่จะมาลูบหัววัวเห็นไหมว่าจากสีของวัวเนี่ยตรงนั้นจะเข้มตรงหัวเนี่ยจะออกทองเลยเพราะโดนลูบเยอะเขามีความเชื่อว่าถ้ามาลูบหัววัวเนี่ยจะทำให้เรามีความรู้ฉลาด ถ้าเป็นเด็กๆก็คือมาขอให้สอบติดแต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็คือมาขอให้ไม่โดนคนหลอก
นี่มันไม่รูปแล้ว
ทำไม
อยากโดนหลอก
เกหลอกจนตาเจ็บไปหมดลูบหน่อย
ฟังนะ ถ้ามีนาง12ให้รูปผมจะรูปทุกคนเลย
เพราะอะไร
ชอบโดนตกตา
แต่ตอนนี้อากาศคือ2 องศา
อันนี้เย็นฉ่ำ
หัววัวมันน้ำแข็งตอนนี้ขอให้ฉลาดฉลาดนะคะพอฉลาดแล้วชีวิตเราจะดีดีนึกออกปะ
青い空。When you say わかりました I say 日立、トヨタ、川崎、ニテンドー。
ท่านานี่คือแบงค์10,000 เยนนะคะ ซึ่งต้องบอกว่า rate ค่าเงินในช่วงที่เรามาเที่ยวนะคะ ก็คือ 0.26 หรือเอาง่ายๆ100 เยนก็คือ 26 บาท 1,000 เยนก็คือ 260 บาท เดี๋ยวมาดูว่า10,000 เยนเนี่ยจะพอไหมสำหรับการตะลุยกินในตลาดนี้
I'm losing my way.
ไก่ทอดนะคะก็ 520 เยน
เขาเรียกพี่น้องว่าหม่ำอ่ะ thank you หม่ำ
โอเค อันนี้ที่เราได้กลับมาคือเป็นแบงค์5,000 กับแบงค์พันนะคะ
แล้วก็เหรียญ
อุ้ยใหญ่มากคาราเกะแบบที่ญี่ปุ่นแท้นะคะ อุ้ยหอมน้ำมันมาก หนังกรอบไก่ร้อนมันจะมีกลิ่นหอมแบบเครื่องปรุงโรยๆนิดนึง ไอ้ที่ดำๆนี่ไม่ใช่ไหมนะคะ มันเป็นเหมือนแบบเครื่องปรุงที่โรยอยู่น้องไก่ทอดคาราเกะนะคะ ได้ชิ้นไซส์เนี้ยประมาณ 4 ชิ้น 520 เยนก็เป็นเงินไทยประมาณ100 กว่าบาท เหมือนวิกเลิกขึ้นเรื่อยๆ
อยากให้มีวิกดีๆบ้างก่อนชีวิตจะดีอ่ะ
นี่วิกผมแท้นะคะ
ดูไม่ออก
เดี๋ยวช่วยจัด ถอดไปเลยดีกว่า
ได้เป็นไร
君の虜になってしまえばきっとこの。
จริงๆเป็นคนแพ้องุ่นแต่ว่าจะซื้อเพราะว่า
ไม่เป็นไรหนูกินได้
พ่อค้าอร่อยอันไหนดี อันนี้
<laughs> This one is very delicious. This one. Okay, I take this one.
3,800 I don't know
คุยกับผู้ชายโง่ขึ้นมาเชีย
โง่ไปเลยพี่อยู่ผู้ชายผมโง่ไปเลยแต่เราก็อยากลุ้นว่าถ้าผู้ชายหยิบแบงค์5,000บอกไม่ต้องทอน
คุยกับผู้ชายโง่เลย แล้วบอกว่าเออ
ก็บอกไม่เป็นไรให้ชีวิตดี
ก็ชีวิตดีเข้าใจยังว่าใครชอบโดนหลอก
กู
แล้วก็กูด้วย มึงด้วย
ใช่อาริงาโตอ๋อนี่ทอนแล้ว200ให้ผู้ชายไป 4,000 เหลือ200จบเย้
อาริกาโตโกไซมาสอาริกาโตอาริกาโตกินเลยจ้า
อาริงาโตก็ ตรงหน้าเขาเนี่ยแหละ เฮ้ยอร่อยมาก 3,800 ก็ตกเป็นเงินไทยประมาณ
พันกว่า
ถ้าไม่ใช่พ่อค้าหล่อไม่ได้เงินกูหรอกผลไม้เนี่ย
新宿 so big.
อันนี้กินได้เลยไหมอ่ะอันนี้เราไม่รู้นะมันคืออะไรแต่เรา I want this one. No, I want eat now. Yes.
เดี๋ยวเขาย่างให้
อาริงาโตว้าวเดี๋ยวจะลองกินนะคะกับปลาย่างแบบปลาตัวเล็ก
ต้องกินทั้งตัวค่ะ
หอมมาก
อีก้าวหน้าเนี่ยทุกอันไม่อร่อยก็หน้านี้อร่อยก็หน้านี้อีก้าวอ่ะ
กินทั้งตัวเดินมา3 ล้านหมื่นเยนเหลือ4,000
Japan Glee.
ไปซื้อฝั่งนู้นเถอะ
ทำไม
ของทะเลย่างพ่อค้าแซ่บด้วย
ว้ายตายแล้วดูสิเฮ้ยอร่อยมาก What is this? Oh, I want this one. แต่จริงๆอร่อยมากเลยนะอยากซื้อหมดเลย
เอาจริงมันน่ากินหมดเลยนะเนี่ย
ดูซิว่าพ่อค้าจะหล่อแค่ไหน Hi, I want this one.
อ๋อต้องนั่งข้างใน
ไปผู้ชายบอกว่าให้เข้าบ้านเราก็เข้า
โอ้ตายเป็นบ้าเป็นบอถ้าจะมาเดินตลาดแล้วกินอะไรแบบนี้หมื่นเยนก็ไม่พอค่ะ
What can I do? Where should I go?
มาถึงร้านที่3นะคะหมื่นเยนก็หมดไปแล้วเลยต้องใช้บัตรจ่ายแล้ว
ร้านที่เราซื้อผู้ชายแพงหมดเลยนะ
จริงแล้วพ่อค้าหล่อมากเนี่ยร้านพ่อค้าหล่อ12,000ค่ะ
ฟังนะว่าเขารอ12,000ไปเลยจ้าแต่เมื่อกี้ตอนไปซื้อปลาหมึกร้านผู้หญิงถาดละพันโอ้โหบอกว่าไม่เอาไม่อยากกินผู้ชาย12,000พร้อมจ่าย
บอกว่าเยนแพงบอกแพง ชีวิตดีเดียวของฉันก็คือผู้ชายปะ
รูปหัววัวรูปหัวอะไร
น่ากินอ่ะ
หล่อมากคนหล่อทำอาหารเก่ง
ข่าวว่าอีนี่เหมือนคนโรคจิต
จริงอีก้าเหมือนคนโรคจิต
マクドナルド、グーグルトイレト、キットカット、ディズニーランド。
เด้งมากเป็นปลาหมึกที่กรอบมากแล้วมันโรยอะไรวะไข่ปลากับสาหร่ายอ่ะแล้วมันก็กรอบอีกคือเนื้อปลาหมึกอ่ะมันจะกรอบแบบนึงแต่แล้วก็กรอบอีกแบบนึงแล้วมีกลิ่นหอมของยูสุแต่กล่องเนี้ย300 บาทนะ
อันนี้ดูเหมือนจะไม่เหนียวอยู่แล้วเขาน่าจะตุ๋นมาแล้ว ไม่เหนียวไม่ตอแหลหวานหวานไม่เหนียวไม่เหนียว
แน่ใจ เฮ้ยไม่เหนียวจริงด้วย
ก็บอกแล้วว่าไม่เหนียวมันแค่เย็น
ปกติแล้วอะถ้าเป็นหนวดปลาหมึกใหญ่อย่างเงี้ยบ้านเราอะ
เหนียวสุดๆเหนียวช่ำ
เหนียวยางลบขันมันก็ยางรถยนต์
โอ้โห
อร่อยเลยเหรอ อร่อยกินที่ไทยปะ หัวแดกแฮมเบอร์เกอร์ให้กูแดกไข่ปลา2 เม็ด
ชีวิตดีๆที่ลงตัว
อ่ะ ชีวิตดีๆของนะเอาจริงๆไม่ใช่ผู้ชายหรอก
จริงเหรอ
อันนั้นส่วนหนึ่งแต่ว่าเพิ่งค้นพบว่าชีวิตดีจริงๆแล้วอ่ะมันง่ายมากคืออะไรปะตื่นมาแล้วอึต่อให้เรามีงานที่ดีทำมากๆมีเงินทองเยอะแยะแต่ถ้าวันไหนไม่ได้อึตอนเช้านะจะเป็นวันที่มันแบบมันอึดอัดมันหม่นหมองมันเครียดต่อให้วันนั้นได้มากินอาหารดีๆอย่างเงี้ยได้มากินอูนีหรือแบบได้แบบอีเวนต์ดังๆแต่ถ้าไม่ได้อึตอนเช้าอ่ะยังไงชีวิตก็ไม่ดีอยากให้ทุกคนลองสังเกตว่าถ้าเราได้อึตอนเช้าเมื่อไหร่จะเป็นวันที่เรารู้สึกว่าชีวิตดีมีความสุขแบบง่ายๆเลย
มันมีความสุขกับการไปออกอีเวนต์ใหญ่ๆมีความสุขกับการกินอุนิอะไรอย่างเงี้ยมัน
จริงๆวันไหนไม่ได้ขี้อะยังไงก็หน่อยนึกออกปะถ้าวันนั้นได้เริ่มต้นจากการอึตอนเช้าอะวันนั้นจะเป็นวันที่แบบมีชีวิตดีๆชีวิตดีเราเลือกได้นี่
เวอร์อะ
Cheevitd Fiber Collagen Plus เป็นทั้งไฟเบอร์บวกคอลลาเจนจบในซองเดียวและวิธีทานง่ายมากแค่ฉีกเท ใจในน้ำเย็นหรือน้ำอุณหภูมิปกติก็ละลายได้หมดเลยค่ะแล้วละลายน้ำง่ายมากแล้วก็ดื่ม
อยากมีชีวิตที่ดีบ้างอ่ะ
ไม่ชีวิตดีของพี่คืออะไร
คือการกินชีวิตดี
ตอบผิดค่ะชีวิตดีของพี่คือการมีหนูค่ะ
จบ
จำไว้ให้เลือกระหว่างชีวิตดีไฟเบอร์กับหนูพี่จะเลือกอะไร
ก็ Cheevitd Fiber อยู่ดี
อร่อยไหม ไม่มีกลิ่นคาวคอลลาเจนแต่ว่าใส่คอลลาเจนเยอะมากถึง 7,300 มิลลิกรัม เป็นคอลลาเจนในสายของไดเปปไทด์แล้วก็ไตรเปปไทด์นอกจากคอลลาเจน2สายพันธุ์แล้วยังมีไฟเบอร์มีพรีไบโอติกที่เป็นอาหารของโปรไบโอติกด้วยส่วนประกอบที่อยู่ในซองเนี้ยทั้งหมด18ชนิด sugar free ไม่อ้วนค่ะ
แล้วถ้ากินไปท้องจะบิดก็อ้วน
ถ้าเป็นยาถ่ายท้องบิดแน่นอนแต่ตัวนี้เป็นไฟเบอร์แล้วก็ยังมีโปรไบโอติกซึ่งจะช่วยทำให้ลำไส้เนี่ยทำงานได้ดีมากขึ้นไม่ได้เข้าไปบีบลำไส้เราจะขับถ่ายแบบท้องไม่บิดแล้วก็น้องออกมาแบบสุขภาพดีและดีกว่ายาถ่ายตรงที่ช่วยล้างสารพิษในร่างกายและขับถ่ายไขมันชีวิตดีที่ลงตัวเพราะเป็นทั้งไฟเบอร์คอลลาเจนรวมกัน
ดีกว่าหนูแล้วนะตอนนี้ดีกว่าหนูแล้ว
แรงแต่จริงแค่ดื่มชีวิตก็ดีดีชีวิตดีดีแบบ double
แต่อูนิไซส์เนี้ยบ้านเราต้องแพงมากเลยนะพี่นัทแบบเนี้ยเกือบหมื่นที่นี่ 3,000 กว่าเยน 3,900
พันนิดนิด
พันนิดๆ
เกาลัดญี่ปุ่นนะคะดูซิว่าจะต่างจากเยาวราชไหม เหมือนจะแบบใหญ่กว่าหวานกว่าแล้วก็ล้วนกว่า
ราคาก็จะประมาณนี้นะฮะใครอยากมาลองก็มาที่ตลาด Nishiki ได้เลย
スビールスターバックス
สตรอเบอรี่ถาดนี้นะคะ 1,058 เยนก็คือ270อ่ะแกที่ไทยไม่ได้นะไซส์นี้ราคาแบบนี้ชีวิตดีดี สตรอเบอรี่ญี่ปุ่นอ่ะจะไม่เหมือนสตรอเบอรี่ไทยตรงไหนบ้างสตรอเบอรี่ไทยอ่ะจะกรอบจะแน่นสตรอเบอรี่ญี่ปุ่นเนี่ยจะหวานแล้วก็จะฉ่ำแล้วก็จะนุ่มนิ่มร้านผลไม้อบแห้งนะคะความญี่ปุ่นเนาะก็ยังน่ารักคือถ้าเป็นแบบเยาวราชบ้านเราเนี่ยร้านผลไม้อบแห้งก็จะเป็นแบบอะไรรวมๆแล้วราคาคือ3ห่อ
ฉ่ำ
1,000 เยน
3แพ็ค1,000แพ็คละ400 เยนเนี่ยเขาก็จะมีหมดเลยนะมี hawthorn berry มีพีชมีเมลอนแคนเบอรี่แอปเปิล mango แล้วกันอ่ะง่ายๆ3ห่อ1,000 เยนก็ตกห่อละ100
I want this one 1ชิ้น 3,000 เยน
3,000 เยน1ชิ้น
Yes please คัตสึคัตสึ
1ชิ้น 3,000 เยน
ว้าวโรยเกลือนะคะ
โอ้โห
อาริงาโต อาริงาโตมา
เป็ดลมควัน
หอมกลิ่นเป็ดมาก แล้วตรงหนังคือดีมากเลยอ่ะ
อร่อยหนูชอบเป็ดอยู่แล้ว
ตอนนี้รู้สึกว่าอะไรปะรู้สึกชีวิตดีดี
จริงๆได้กินของอร่อย
กินไปเถอะกินไปเยอะๆไม่ต้องกลัวว่าลำไส้จะอุดตันขับถ่ายไม่ได้เพราะเรามีชีวิตดีๆลุมกินกันแบบอร่อย
ก็อร่อยนะ แต่ว่าแอบแพงเนาะ
แต่ถ้าบ้านเราเป็ดพะโล้1ตัว600-700 บาทเองเนาะก็แต่ละประเทศก็จะแบบมีเรทอาหารแตกต่างกันออกไปตามแบบค่าครองชีพ
Japanese, but I love ramen tempura. When you say arigato.
I want this one อ๋อโอเค 500ไม่น่ารักอ่ะ
มา500
อาริงาโต แล้วเขาก็คืออุ่นทอดสดๆจริงๆอยากให้ที่ร้านที่ไทยทำแบบนี้นะหมายถึงว่าพอซื้อของทอดแล้วแบบอุ่นให้เลยเพราะไม่งั้นบางทีมันแบบมันไม่ได้ไง โหแค่แป้งนะเนี่ยกันไม่โดนกุ้งแป้งมากๆเป็นของทอดที่แบบกรอบแต่ว่านุ่ม
マクドナルドグーグルトイレトキットカットディズニーランド。
ได้เวลาของหวานแล้วนะคะเราเจอสนูปี้ยากิหรือว่าโดรากิแหละแต่ว่าเป็นลิขสิทธิ์ของสนูปี้เขาก็จะทำรูปร่างหน้าต่างมาเป็นแบบสนูปี้เลยแล้วก็มีหลายๆไส้ด้วย
タクシードホテルセブンイレブンミルクバスビールスターバックス。
ทาดาสนูปี้ยากินะคะไหนแต่ละคนเริ่มลูกหวี
ให้ถั่วแดง
คัสตาร์ด
ชาเขียวค่ะ
เป็นยังไงมั่ง
แป้งมันเหมือนขนมข้าวโพดที่เป็นรูปข้าวโพดอะแต่พอกินกับไส้หวานๆอะมันพอดี
มาในราคา
100 กว่าบาท
100นิดๆ มาลองกินกันนะคะ กรอบแล้วก็เด้งรสชาติง่ายมากมีความหอมของกุ้งเค็มเกลือจบมีแค่นี้เลยแบบเข้าใจง่ายๆไม้นี้ก็คือ700 เยนนะคะ วิกกลับมาแล้วค่อยรู้สึกชีวิตดีขึ้นนิดนึงนะคะหลังจากตะลุยกินในตลาด Nishiki ครบแล้วทั้งหมด400 เมตรอาหารให้กินคือเยอะมากตั้งแต่ของสดของหมักดองอาหารทะเลของทอดครบในตลาด Nishiki ชีวิตดีของนายก็ complete นะซึ่งนายกินไปแบบโอ้โห เยอะมากแต่ก็ไม่ต้องกังวลเลยนะคะเพราะว่านัทมีทาราชีวิตดีไฟเบอร์คอลลาเจนพลัสที่เป็นทั้งไฟเบอร์และคอลลาเจนจบในซองเดียวรสชาติอร่อยดื่มง่ายน้ำตาล 0% ใครที่อยากจะมีชีวิตดีแบบอยากกินอะไรก็ได้กินเราไม่ต้องกังวลนะคะแค่มีซองนี้เลย1กล่องมี10ซองทานง่ายแค่วันละ1ซองก็เพียงพอแล้วนะคะแค่ดื่มชีวิตก็ดีดีชีวิตดีดีแบบ double ทาน1ได้ถึง2ดีทั้งภายในและภายนอกแบบ double ในซองเดียวชีวิตดีในความหมายแต่ละคนคงแตกต่างกันไปนะคะอย่างตัวเองเนี่ยได้กินของที่อร่อยแล้วก็ขับถ่ายสะดวกเนี่ยแค่นี้ก็ชีวิตดีแล้วแต่สำหรับใครที่บอกว่าชีวิตดีของฉันต้องได้เงิน มีกิจกรรมมาแจกเงินด้วย มีให้ลุ้นกันถึง 2 ต่อ ทุกคนที่ซื้อชีวิตดีไปนะคะ เพียงแค่เปิดใต้ฝากล่องจะมี QR code ให้สแกน แล้วเข้าไปลงทะเบียนรางวัลที่ 1 แจกเงิน 100,000 บาท และมีรางวัลต่อมานะคะ แจกทอง 1 บาท และมีรางวัลอื่นอีกเยอะมาก ยิ่งซื้อเยอะยิ่งมีสิทธิ์เยอะ และรวมถึงเขายังมี challenge ใน TikTok ด้วย เพียงแค่อัดคลิปสั้นๆ บอกเล่าว่าชีวิตดีของคุณเนี่ยคืออะไร ก็ลุ้นรับไปเลยนะคะ กับ Dyson Supersonic 1 รางวัล และเงินสดมูลค่า 10,000 บาทอีก 2 รางวัล ร่วมกิจกรรมได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ และจะประกาศผลนะคะ ภายในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ที่เพจนี้ อย่าลืมติด #ชีวิตดีดีแบบ double ด้วยนะคะ มาสรุปตลาด Nishiki กันค่ะ ข้อดีเลยคืออาหารหลากหลายมาก และเปิดตั้งแต่เช้าถึงดึก ข้อดีของตลาด Nishiki นะคะ คือสะอาดมา เวลาไปตลาดอ่ะมันเป็นที่รวมแออัดการขายอาหารเนี่ยมันต้องมีแบบเศษขยะบ้างเนาะเป็นเรื่องปกติแต่เชื่อไหมที่ตลาด Nishiki ไม่มีเลยคือพื้นถนนสะอาดมากไม่อยากจะเชื่อว่าแบบทำได้ยังไงส่วนข้อเสียที่นัทเจอนะคือนัทอะพลาดเองที่ไม่ได้พกเงินสดมาเยอะเพราะคิดว่าจะจ่ายผ่านบัตรได้แต่ปรากฏว่าร้านส่วนใหญ่นะคะสมมติ10ร้านเนี่ย9ร้านจะให้เราจ่ายด้วยเงินสดเท่านั้นและระวังอย่ามาตอนเที่ยงนะคะเพราะคนจะแบบเยอะมากจนเราอาจจะแบบไม่ enjoy กับการกินส่วนเรื่องราคานะคะนัทว่าถ้ามองจากมุมคนไทยอ่ะก็จะค่อนข้างแพงเพราะค่าครองชีพของเราอ่ะมันต่ำกว่าเนาะแต่ด้วยค่าครองชีพของคนญี่ปุ่นอ่ะเขาสูงมากราคาอาหารที่นี่ก็จะแบบสูงตามค่าครองชีพแต่ส่วนตัวนั้นก็มาเที่ยวอ่ะถ้าเรามานั่งคิดว่าอุ้ยอันนี้แพงกว่าบ้านเราอันนี้แพงกว่าบ้านเราไม่กินไม่กินมันจะไม่ได้กินอะไรเลยถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เดี๋ยวรอดูนะคะ Nisa in Japan EP หน้าจะมีอะไรบ๊ายบายวันนี้ชีวิตดีแล้วค่ะ เหมือนวิมันเลิกขึ้นปะ
ถอดเลยถ้าเราถอดเลยหรือว่าจะเดินเดิน
พี่นามันเลิกทุเรศตอนนี้เหมือนน้องทรายฟังนะปล่อยผมจริงสวยกว่า
เยอะเลย
อุ๊ยจริงเหรอ ตอนแรกว่าจะโกรธ
เลือกวิกอะไรมานะ
เอองงอะไรอ่ะ
มีงอกด้วย มีงอกมีงอก
มันคือผมจริง